วันนี้เราจะมาเล่นเกมที่ชื่อว่า พยายามนอนหลับนะคะ ข้ามเหมือนกันนะ เป็นเกมที่ ภาษาอีหยังวะ นี่คือตัวเรานะคะทำไม มันมีข้อจำกัดในตัวอย่างเงี้ย วัตถุประสงค์ พยายามนอนหลับ 11 PM ต้องอันนี้นี่มันกี่โมงเนี่ย โอ้โห 11 PM ครับ มีคอมพิวเตอร์หาทาง หาที่ทางผิดกฎหมายพี่ยังไม่ใช้นะ เพราะว่าพี่จะลองหาอย่างอื่นบ้าง โอ้ยโอ้ยเมื่อกี้อะไรอ่ะ เมื่อกี้มันวาร์ปมันไม่ต้องเปิดประตูก็ได้เหรอ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้กล่องนม กล่องนม อันนี้กล่องนมนะคะ กล่องนมอะไรอ่ะ อันนี้นะคะพี่ของพี่นะคะ พี่จะใช้ไม่ค่อยถนัดนะ อีหยัง <laughs> พี่ยังตลกไปอันนั้นข้างล่างอย่างไรนะพี่ยังไม่หยิบนมนะ พี่จะขอเก็บเฮ้ยพี่ยัง เออใช่นะแล้วถ้าหากเรากินนมเข้าไปมันจะเป็นยังไงวะ อ่ะ เนี่ยไม่ได้เนี่ย ใส่ไอเทมปรุงเดี๋ยวพี่ปรุงนม หนูสองไปโนดอ่ะแค่นี้ พี่อยากจะไปที่อื่นบ้างอยากไปที่อื่นมากกว่านี้ อันนี้ห้องใคร เฮ้ยห้องน้ำ อันนี้อะไรอ่ะชั้นใต้ดินยังไม่เข้าไปนะกลัวจะเจอตัว ไม่รู้ไม่อยากพูด หมอสันอี <laughs> อะไรวะ สงสัยว่าเธอจับนายได้เริ่มใหม่ไหนเริ่มใหม่เริ่มใหม่มันเมื่อกี้น้องสาวเราน่าจะรู้นะว่าเราแอบกินนมของเธอ ต้องรู้แน่เลยนะนี่ต้องมาเริ่มเล่น อย่าบอกใครว่าโอ้ละ อันนี้พี่นมาเก็บอะไรเก็บโทรศัพท์ใช่ไหมเนี่ยจบเลย และในที่สุดเราก็ต้องมาไล่โหลดใหม่และวัตถุประสงค์มัน นอนละ แล้วพี่ก็ยังตลกนี่พี่ก็ยังสงสัยนะว่าและไอ้รูปภาพบ้านนี่มันเต้นได้ยังไงอะ อะไรไม่รู้อะเล่นแล้วแต่ว่าพี่อยากจะลองอันเนี้ย อยากจะเดี๋ยวมีอะไร ไปหาอย่างอื่นทำก่อนดีกว่าอันนี้ไม่ค่อยที่หลังนะถ้าหามีเวลาก็ต้องทำนะ ทำไมบ้านเรามีแต่รูปภาพแปลกๆอ่ะมา ห้องน้องเสือ ตื่นไม่อยากรู้ว่ามันยังไง เราไม่ได้เป็นเนี่ยนมน้องเลยเมื่อกี้หน้าไม่น่าเป็นกินเลยอ่ะ ถ้าหากพี่นี่ถ้าหากเป็นนมหมูนี่พี่ว่าไปอย่างนะ ไอ้เนี่ยเป็นนมน้องสาวแล้วมันไม่เขียนด้วย แล้วมันเขียนว่ารับสายสิอะไรวะ เดี๋ยวครั้งนี้พี่จะไม่กินนะเดี๋ยวครั้งนี้พี่จะไปออกไปข้างนอกไป ว้าวนี่ว้าวหาอะไรเนี่ย นะคะอันนี้นะไม่เงิน คนโอ้โหพี่ยังจะตกใจอยู่นะว่าทำไมคนแถวบ้านเรามันชอบทิ้งของอะไรไหม หิน นะคะ อะไรวะ อ้ายเชี่ยแม็กพอดี จบห้องข้างหลังจบ หลังจากที่พี่มันกดดูตั้งค่าแล้วการสิ้นสุดมันมีอยู่30ตอนจบ หมดแล้ว อ่ะมา ครั้งนี้เราจะไม่ไป ไปหยิบก้อนหินไม่ไปกินนมน้องสาว แต่ครั้งนี้พี่จะเล่นสิ่งนี้เอ้ยเดี๋ยวพี่ตั้งสัญญากับตัวเองเอาไว้ว่าพี่จะเล่น ไว้ที่หลังตอนจบกับพี่จะออกไปข้างนอกครั้งนี้พี่จะไม่ไปหยิบหินปริศนานั่นเองนะ แล้วก็พี่จะต้องมาจบ3ตอนจบอ่ะดิจบเลยกู ถ้าหากเราปลุกน้องสาวมันจะเป็นยังไงวะ ไม่อยากไปห้องใต้ดินวะไป พี่คิดว่ามันน่าจะมีสมบัติ โอ้ไม่มึนนะขนาดนี้วะ อีหยังวะอะไรขายตะกร้าขายเอาไปได้ที่ไหนแล้ว มีกุญแจฮาโลวีน ผ่านไปแล้วนะพี่ ใส่ตัวเลขอะไร คุณยังไม่พร้อมอะไรมันวะ พี่ยังเป็นห้องใต้ดินเป็นปริศนาให้งั้นยังไม่เอานะ ไปกัน ไปปล้นเงินน้องสาว นี่คือแบบว่าตัวเกมที่สมมติฐานว่าเรายังไม่หลับไง มาพี่จะไปกันข้างนอกนะพี่ขอเก็บเงินก่อนนะเอาไปสัก10 22 บาทก่อนแล้วกันนะพี่เก็บขี้เกียจเดี๋ยวที่มันนานไป หัวช่องไปอยู่เนี่ยพี่มาหยิบหินตรงนี้เนี่ยแหละแล้วมันก็พาพี่ไป สถานที่ปริศนา ข่าวไอเทลเขาไม่มีอะไรเนาะ อะไรอ่ะเอ้ยมันมีคนนั่งอยู่ตรงนั้นอ่ะมันเข้ามาไม่ได้อ่ะอ๋อไม่เป็นไร
แม่สังเกตนะพอมันไปนะแม่มันจะได้กินแคเวียร์
ใครอ่ะ อันนึงนะเกี่ยวนะ คุยแล้วอะไรแบบ ครูแบบ ฮะโอ้โห ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันเพียงแค่รอรถบัสมึงหรอกี่วัน ฮะเดี๋ยว มึงบ้าเปล่า มันต้องการอะไร ให้ฉันเดา ดีเดี๋ยวก่อนอย่างนี้เนี่ย ฉันลืมซื้อตั๋วแล้ว ถ้าคุณซื้อตั๋วให้ฉัน แล้วมึงก็มาเป็นภาระกู แล้วให้กูมาซื้อตั๋ว เนี่ยเงินกูก็หมด สวัสดีครับ แคชเชียร์ ตั๋วไหนวะ เอ้ย นี่ไง ตั๋ว ซื้อตั๋วนะ แคชเชียร์ เนี่ยมันก็มาเป็นภาระกูเนี่ย จบไหม แล้วเงินพี่ก็ 28 จบเลย ก็จบแล้วกู เอาไป ถ้าคุณก็จะซื้ออะไร ไปละ บ๊ายบาย อ๋อ เมื่อกี้มันวาร์ปมาได้ด้วยเหรอทุกคน บ๊ายบาย คุณแบบ แล้วก็จบ จุดจบของรถบัส จุดจบของรถบัส มากันต่อกับการเล่นแบบนี้หลังจากที่เราเล่นแบบเมื่อกี้มา ไอคนข้างๆนั้นน่ะมันเป็นภาระให้เราซื้อตั๋วรถบัสให้มัน ครั้งนี้เราจะไม่ซื้อตั๋วให้มันอีกแล้ว มา ไป ทำไมพี่ในห้องมีแค่ 1 บาท แล้วทำไมน้องคุณได้ 5 บาทวะ อีแม่ลำเอียง เนี่ยน้องกูได้ตั้ง 10 บาท หนึ่ง สอง แล้วกูได้แค่ 1 บาท ไอ้เหี้ยลำเอียงชิบ เออ พี่ลืมบอกนะคะ เนื้อหานี้มีคำหยาบนะคะ ก็โดนแบนนะคะ ไป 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 ชิบ แล้วนะคะ จะไป เนี่ย โอ้โห แล้วพ่อแม่กูไปไหนวะ แล้วใครเขียนรูปภาพทูบอดี้วะ บ้านเรานี่มันเตียนเหลืองแปลกๆ ใครขยับวะ มาครั้งนี้นะคะ พี่จะเห็นตุ๊กตาข้างๆมันเนี่ย เนี่ย หนึ่งนะ หนึ่งนะ เนี่ย ตุ๊กตาเนี่ย มันคือตุ๊กตาตัวอีหยัง ลูกหลัว พี่คิดว่ามันน่าจะมีปริศนาเบื้องหลัง แต่สิ่งแรกคือพี่ต้องการที่จะเข้าซูเปอร์มาร์เก็ต เพราะว่าพี่ไม่เคยเข้ามา เพราะว่าไอ้บ้าน่ะมันเป็นภาระให้ซื้อตั๋วให้ ไป เอ้ย เสียงเพลงคุ้นๆนะ เหมือนในแซนอะ ในเกม Nether เปล่า ไม่ใช่ มันจำชื่อไม่ได้ นม ซื้อนมไปแทนน้องได้ไหม นักเก็ตแล้วซื้อสิ พูดคุยแคชเชียร์ แล้วสมมติว่าถ้าหากเรากินนมของน้องไป แล้วเราซื้อนมทดแทนให้น้อง อ่ะ ซื้อนมทดแทนให้น้องนะ แต่พี่อยากเป็นสนามมากเลยอะ แล้วทางนี้มันไปทำไมอ่ะเอ้ย มันมีคนอยู่ด้วยอ่ะทุกคน ไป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  เอ้ยเราคุยกับเขาสิ คุยกับเขา อีเมคอนแว่นตา มันชื่อว่าแว่นตา อ่ะ โย่ว่าไง ฉันมาเพื่อหาตัวนี่โอ้ นี่ทำไมมาเสียไปเนี่ย เดี๋ยวคลิปพี่ยาวเกินไปพี่จะใช้แค่เวลาแค่นี้นะโอเคพี่จะรอคุณอ้าวนี่อ๋อให้เก็บรวบรวมรูปปั้นเหรอ อ๋อ หน้าทำไมเห็นอันแปลกๆแล้วอีบ้านนี่มันมาของไพ่วันนี้ ฉันไม่อยากที่มีแบบหนึ่งนะที่พี่หาไม่เจอแบบชื่อว่านี่ฉันไม่อยากกินผักไป ห้าสองตัวแล้วนะไปนะพี่ยังไม่แดกนมนะพี่ยังไม่แดกนมนะไม่พี่อยากแดกนม ไม่เฮียแดกไม่ได้อีสัตว์ ขอไว้รอคลิปหน้านะคลิปนี้